ชลบุรีค่ะได้ประกาศความพร้อมแบบ 100% นะคะที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมจัดกิจกรรม Olympic day 2022 ค่ะสนามสุดท้ายเพื่อเฉลิมฉลองวันโอลิมปิกสากลและส่งเสริมกิจกรรมด้านกีฬาในวันที่ 10 กันยายนนี้ค่ะที่ชายหาดพัทยาค่ะ นายพิชัยชุนหว ชิระค่ะเป็นรองประธานกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะคะในฐานะประธานคณะกรรมการการจัดงาน Olympic day 2022 ค่ะพร้อมด้วยนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนายปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาก็ได้ร่วมแถลงความพร้อมการจัดกิจกรรม Olympic day 2022 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 10 กันยายนค่ะที่ชายหาดเมืองพัทยาเพื่อเฉลิมฉลองวันโอลิมปิกสากลและเป็นการส่งเสริมกิจกรรมทางกีฬาซึ่งเป็นการเน้นย้ำความพร้อมการร่วมมือกันทั้งทางภาครัฐภาคเอกชนในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬายูธโอลิมปิก 2030 ส่วนการเลือกจังหวัดชลบุรีเป็นเจ้าภาพนั้นด้วยจังหวัดชลบุรีมีความพร้อมทั้งด้านสถานที่และความพร้อมในพื้นที่ที่มีความหลากหลายในการจัดการแข่งขันกีฬาไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำและยังเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกด้วยค่ะสำหรับการจัดกิจกรรม Olympic day 2020 ที่ชายหาดเมืองพัทยาประกอบไปด้วยกิจกรรมเดินวิ่งระยะทาง 2.5 กิโลเมตร 5 กิโลเมตรตลอดจนกิจกรรมกีฬาสาธิตยูธโอลิมปิกอาทิกีฬาบีชเทนนิสกีฬาเรือใบกีฬาเจ็ตสกีกีฬาบาสเกตบอล 3x3 กีฬามวยสากลกีฬาเซิร์ฟบอร์ดกีฬาวินเซิร์ฟและกิจกรรมสันทนาการค่ะส่วนกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมเป็นกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ร่วมกิจกรรมในด้านของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะนำโดยโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์และนิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิชผ่านกิจกรรมรณรงค์พกขวดน้ำขณะวิ่งที่รณรงค์ให้นักวิ่งและผู้เข้าร่วมกิจกรรมพกขวดน้ำของตัวเองค่ะลดขยะพลาสติกและกิจกรรมวิ่งเก็บขยะริมถนนด้วยซึ่งก็ควบคู่กับกิจกรรมเดินวิ่งซึ่งขณะนี้เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีมีความพร้อม 100% แล้วค่ะ